ครับตอนนี้ขบวนนะครับขบวน
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ส พาโชคครับ
เคลื่อน
ช่วงนี้ขบวนแห่กา
ด้วย
มาถึงที่วัดบุรพารามนะครับ
ความเร็วพอประมาณ เพราะว่าเป็นขบวนเดินเท้า
อันนี้คือรอบแรกครับ
พี่น้องครับตอนนี้ก็คือ
นะครับ
กำลัง
ซีเมนรอบที่หนึ่งครับรอบที่หนึ่งยังไม่ทันรอบอยู่ครับ
ฟ้อนอ้อมวัดอยู่ครับพี่น้องครับ
ถึงจะครบสามรอบ
บรรดานางรำต่างๆกำลังกำลังแห่นี่แหละครับอ้อมวัดบุรพารามครับ
เพราะว่า อาณาบริเวณของ ขบวนนั้นนะครับก็เป็นระยะทางที่
พี่น้องกับเบิ้งไปพร้อมๆกันครับ
ยาวไกลพอสมควรอยู่นะครับ แต่นี้ก็ไม่รีบร้อนครับไม่ได้เร่งรีบ
นี่แหละครับพี่น้องครับตอนนี้รอบที่หนึ่งยังไม่ทันผ่านไปครับ
เพราะว่า
แต่ตัวเลขที่ในงานมงคลที่เพิ่นให้ก็มี
พิธีการนะครับกำหนดการบวงสรวงนั้นก็ยี่สิบนาที นะครับพิธีก็ถึงตลอดเวลา
หนึ่งเจ็ดสี่ครับ
ที่กำหนดนะครับก็คือเริ่ม
หนึ่งหกสี่ครับโทษอะไร หนึ่งหกสี่กับเจ็ดห้าครับพี่น้องครับเลขในงานมงคลครับ
ช่วงเวลาเก้านาฬิกาเก้านาที ได้พอดีลงตัวเป๊ะเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น
หนึ่งสี่หกหรือเจ็ดสี่หกนะครับเด้อหนึ่งสี่หกหรือเจ็ดสี่หกนะครับ
ส่วนยิ่ง แล้วก็ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่ เปิดโอกาสให้กับประชาสัมพันธ์ครับได้ร่ายรำกันด้วยความอ่อนช้อยสวยงามกันอย่างเต็มที่ครับไม่ได้จำกัดเวลา อันนี้ตามอัธยาศัยก็แล้วกัน เพราะว่าได้ลงทุนแต่งตัวกันมาแล้วนะครับตั้งใจกันมาแล้ว อยากจะมารำถวายปู่ กุดแห่ในวันนี้รำถวายปู่ตาทิพย์ในวันนี้นะครับก็ขอเป็นบุญเป็นกุศลร่วม คณะนางรำและก็ผู้ร่วมขบวนครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในชุดใดสีอะไรก็แล้วแต่นะครับสามารถที่จะร่วม ขบวนนางรำหรือ
ครับขอบคุณครับ
ร่วมรำกันได้นะครับเปลี่ยน สีของเสื้อผ้าที่สวมใส่ครับก็เป็นเพียง เอกลักษณ์ของแต่ละกลุ่มเท่านั้นเอง
ตัวเลขจะทั้งไหนเนาะนี่เนาะ
ยังยังไม่ถึงหนึ่งรอบเลยนะครับ ถือว่าขบวนแห่นำเทียนรอบหอวานั้นยังไม่ถึงหนึ่งรอบ ใกล้แล้วนะครับใกล้จะครบหนึ่งรอบนะครับจะเหลืออีกสองรอบฉะนั้นนะครับ ก็ ต้องมีความอดทนนะครับเพราะว่า
ว่าเห็นตัวเลข
ระยะทางที่ใช้เวลา
<laughs>
ตลอดเส้นทางก็ใช้เวลาพอประมาณอยู่
อันนี้มัน นั่นไปอยู่ว่าท่านได้เห็นตัวเลขหรอกครับพี่น้องอันนี้แอดมินก็ได้อีกแล้วนะครับ
ก็สะดวกครับ บุญบารมีของปู่ตาทิพย์กับปู่กุดแห่นะครับ
ลอตเตอรี่ครับแต่ว่าท่านเห็นตัวเลขครับ
ช่วยหล่อเลี้ยงนางให้ลูกให้หลาน
ฮะ
ได้
ว่าท่านเห็นตัวเลขเขาเจ้า
ใจนะครับจาก
ติดดีโพดว่าท่านเห็น ครับ ได้ปะ
ที่จะเสริมบารมีให้กับหลวงปู่
ย่างไปเอาเรื่อยๆ
รับรองการเคลื่อนขบวนก็ขออย่าได้มีอุปสรรคแต่อย่างใด ขอให้ลูกแห่ไปด้วยความราบรื่นแล้วก็เรียบร้อยสวยงาม ตามความตั้งใจนะครับ
อันนี้พี่น้องหน้าสีนวลครับ อันนี้ก็รอบที่สองครับพี่น้องครับตอนนี้นางรำบรรดานางรำก็มาได้รอบที่สองแล้วครับ ครับตอนนี้การ เริ่มเริ่มขบวนก็เริ่มเร็วขึ้นแล้วครับเพราะว่าเพิ่นรู้สึกมันสิฮ้อนแห้งครับพี่น้องครับ นี่แหละครับเจ้จินดาเพิ่นก็จวดจวดแล้วครับมื้อนี้ครับมื้อนี้มื้อโชคมื้อลาภครับพี่น้องครับ มาเบิ่งนำกันครับเจ้จินดาเรามีความสุขหลายครับมื้อนี้ครับ อันนี้ก็เป็นรอบรอบที่สองครับรอบที่สอง คณะของเจ้าของบ้านโชคอำนวยครับเดี๋ยวรอบ อีกรอบนึงก็เสร็จแล้วครับพี่น้องครับ ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมคือรอบที่สามครับวันนี้รอบที่สามแล้วครับ พี่น้องอย่าลืมนะครับหนึ่งสี่หกครับ หนึ่งสี่หกหนึ่งสี่เจ็ดครับ กับเจ็ดหาครับ หนึ่งสี่หก หนึ่งสี่เจ็ดครับกับเจ็ดหาครับหนึ่งสี่หก เลขมงคลครับหนึ่งสี่หก หนึ่งเจ็ดหก โอ้ยหนึ่งสี่หกเจ็ดสี่หก กับเจ็ดหาครับท่านผู้ชมครับ ครับตอนนี้ก็เป็นรอบที่สามครับรอบที่สามคือรอบสุดท้ายครับหลังจากนั้นก็จะ ได้นำปูขึ้นประดิษฐานครับพี่น้องครับ
แม่นไผเนี่ย มันงวดหน้ามาแห่น้ำกันอีกค่ะรถแห่
งวดหน้าแห้งสิครับก็นี่
แม่นแห่ครับคนนี้เพราะว่าเสี่ยวองค์ยามา จ้า องค์ยาหลังคาเรือนไทยค่ะ
สี่หกหนึ่งสี่หกเจ็ดสี่หกเจ็ดห้า
จ้า จ้า
ชัดเจน
จะพากันซื้อไปแล้ว
โอ้ซื้อไว้แล้วครับ จัดไว้แล้วครับจัดไว้แล้วท่านครับ
เสี่ยวรถแห่ครับองค์ยาแล้วกันหลังคาเรือนไทย
ครับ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 ขอบคุณเจหลายๆครับสำหรับเมื่อนี้ครับ
จ้า
ครับพี่น้องอย่าลืมนะครับเด้อ หนึ่งสี่หก เจ็ดสี่หกเจ็ดห้าครับขอบคุณหลายๆครับ
ที่จอดอยู่บนถนนนะครับฝั่งทิศตะวันตก ขอความร่วมมือท่านย้ายรถของท่านด้วยนะครับ
อ๋อตะขอสร้างบ่ครับผมตะขอสร้างในก็บูชาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมนะครับเบอร์โทรนะครับผมก็ อยู่นะครับผมเดี๋ยวแอดมินขึ้นให้นะครับในคลิปในคลิปหลังๆของแอดมินนะครับมีเบอร์โทรอยู่นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเช่าตะขอสร้างนะครับผมนะครับเบอร์โทรนะครับก็อยู่ในคลิปหลังๆนะครับผมของแอดมินนะครับ คือตัวเลขเด้อสำหรับตอนนี้เขามารับชมใหม่ อ้าวภาพเบลอบ่ครับพี่น้อง
ดีใจวะ เย็นมาปูอยากได้องค์ยามา
ภาพเบลอบ่ครับพี่น้องสัญญาณภาพบ่ชัดเจนบ่ครับ
ให้มันเต็มตอนนั้น
โอ้ไม่
ครับ
เลย
แล้วครับ
นี่แหละครับตอนนี้ก็ ขบวนแห่ก็ได้สิ้นสุดลงแล้วครับปูดีใจครับ ที่ได้มาถึงสถานที่แล้วครับก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับถ้าถูกใจก็อย่าลืม ฝาก ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่บ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมภาพที่เห็นอยู่ท้ายคลิปนี่ก็คือรถเครนที่สิมายกรูปปูลงครับที่ จะเอาไปประดิษฐานนี่แหละครับที่ บริเวณที่ปูประทับนะครับที่ปูที่ประดิษฐานนี่ครับคือแปดสี่สามหนึ่งหนึ่งห้านี่แหละครับคือรถเครนที่สิมายกรูปปูลงครับ